จะทำให้ไหมแบบเปิด stream ทุกสิ่งทุกอย่างบนจอแล้วก็เล่น มันจะกล้าหรือเปล่าพี่ว่ามันไม่กล้าหรอกต่อไปนะครับอยู่ดีๆมันก็ทักพี่มาเพราะว่าพี่เคยโมโหเรื่องนี้กับมันแล้วมันส่งคลิปนี้มาครับทุกคนเดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันนะดูดีๆนี่คือหลักฐานกูแฉมึงแล้วไอ้น้อง มาดิวะถ้ามันทำได้กระโดดถีบปากพี่แบบขาคู่ได้เลยครับทุกคน โอเคครับน้องๆทุกคนครับ เป็นอะไรคอกูเนี่ยโอเคครับผมก็สวัสดีน้องๆหนูๆทุกคนที่เข้ามารับชมอยู่ตอนนี้ <coughs> ไม่อยากพูดเยอะโอเคเปล่ากำลังเดือดเดือดอะครับเดือดจากคลิปเมื่อกี้อะที่เพิ่งลงไปอะทุกคนที่ได้พูดถึงบักไอ้ไว CCC อะมันเกินไปมันเกินไปเดี๋ยวพี่จะมาแฉข้อมูลมันเลยดีกว่าพอดีได้พูดถึงมันแล้วก็รู้สึกเลือดขึ้นหน้านึกขึ้นมาได้ทันทีว่าอยากจะไส้หน้ามันสักทีโอเคนะครับน้องๆหนูๆทุกคนบอกเลยว่าคลิปนี้เป็นการเปิดโปงครั้งยิ่งใหญ่ของวงการ Free Fire motherfucker bitch พอดีว่าวงการ Free Fire ตอนนี้ก็มีการแบบเขาเรียกว่ามีการข้องใจในการเล่นของบอกไว้44อยู่เยอะมากแล้วก็ต้องการที่จะเปิดโปงมันว่าไอเนี่ยมันโปแต่มันก็ยังแถมันแถและมันมีการแบบโยนความผิดมาให้กับฝั่งประเทศไทยมาให้กับ RU มาให้กับ PS เอ้าเดี๋ยวจะหาว่าพี่สร้างกระแสดราม่ามั่วซั่วเอาใส่หูฟังกันเลยทีเดียวนะครับตอนนี้เดี๋ยวพี่จะเปิดโปงให้ดูแต่ว่าขอเปิดเป็นส่วนหนึ่งเพราะว่ามันสามารถโดนฟ้องแล้วก็โดนลบคลิปได้แล้วก็โดนสแปมช่องได้ต้องบอกก่อนว่าบอกไว้ CC เนี่ยมัน3 ล้าน sub แล้ว FC มันเยอะมากพี่ก็กลัวโดนสแปมช่องจากฝรั่งดอง <laughs> เพราะฉะนั้นพวกเองต้องช่วยกันกดไลค์ subscribe พี่เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมันไม่โดนสแปมอย่างง่ายดายโอเคเปล่าโอเคนะครับน้องๆหนูทุกคนบอกเลยว่าคอนเทนต์นี้มันเสี่ยงมากแต่พี่จะทำเพื่อทุกคน โอเคครับไปเดี๋ยวเราไปเริ่มดูคลิปกันเลยดีกว่าอย่าลืมเลยอย่าลืมกด subscribe พี่ด้วยโอเคไปโอเคครับทุกคนตอนนี้ก็อยู่หน้า Facebook พี่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับพี่มีแชทลับจะให้ดูนะครับต้องบอกก่อนว่าขอออกตัวก่อนนะครับสำหรับใครที่เป็นแบบเด็กอินเตอร์เก่งภาษาอังกฤษอะไรอย่างเงี้ยก็เก่งไปส่วนพี่ไม่ค่อยเก่งมากแต่พอจับใจความได้แบบเดาๆงูงูปลาปลา snake snake fish fish four five six seven eight nine ten แต่พี่ด้วยความรักน้องๆทุกคนพี่จะแปลให้ฟังแบบมั่วๆแต่พอจับใจความได้แบบกระดึบกระดึบผิดถูกยังไงขออภัยไว้ก่อนโอเคนะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาเริ่มดูตรงนี้กันก่อนครับพี่จะขออนุญาตเบลอร์เป็นช่วงๆเป็นส่วนๆนะครับเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวอาจจะซวยได้ โอเคทุกคนตรงนี้นะครับพี่เปิดแชทของ นอน อยู่โอเคนะครับแต่ว่าพี่ขออนุญาตปิดชื่อเขาไว้นะครับเพราะว่ามันอาจจะมีผลเสียกับตัวเขาได้นะครับผมเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าความจริงที่จะถูกเปิดเผยมันคืออะไร มาดูกันเลยดีกว่าเดี๋ยวพี่จะขออนุญาตเบลอร์ชื่อไอ้น้องไว้นะครับทุกคนนะเพราะว่ามันจะส่งผลทำให้น้อง เสียเพราะว่าเขาก็ล้าน sub เหมือนกันโอเคก่อนหน้านี้ก็คุยกันเรื่องเขาติดต่อทีม Phoenix Force นะครับอยากให้ไปร่วมทัวร์นาเมนต์ของเขาซึ่งจะมีพวก วินเซนโซแล้วก็สายบัตรอะไรอย่างนี้เขาเขียนว่า in next tournament only fair player นะครับก็คือว่าในการแข่งขันรอบต่อไปจะมีแต่ผู้เล่นที่แบบประมาณว่าเล่นแฟร์เล่นแบบไม่โกงเพราะว่าก่อนหน้านี้พี่ได้โวยวายมันไปแล้วว่าไอ้เหี้ยไว้ทีมันโกงกูแล้วไอ้เหี้ยมันเปิดโปรยิงกูมึงรู้หรือเปล่าอะไรเงี้ยมันบอกว่ามันก็คิดเหมือนกันแต่ว่ามันทำอะไรไม่ได้แล้วเพราะว่าช่องนั้นมันก็ช่องใหญ่ถ้าอยู่ดีๆมันไปด่าเขาตุ้มตุ้มตุ้มกลาง stream ช่องมันจะดับเองก็เข้าใจมันก็เลยทักกลับมาว่าอยากให้ Phoenix Force กลับมาเล่นในทัวร์นาเมนต์มันแต่ว่าจะมีแต่ผู้เล่นที่แบบแฟร์นะครับไม่มีโกงนะครับ ต่อไปนะครับอยู่ดีๆมันก็ทักพี่มาเพราะว่าพี่เคยโมโหเรื่องนี้กับมันแล้วมันส่งคลิปนี้มาครับทุกคนเดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันนะดูดีๆนี่คือหลักฐานคลิปไม่ค่อยชัดนะครับทุกคนนะดูดีๆนะ แต่ว่าเป็นคลิปภายในเป็นคลิปภายในที่หลุดมานี่ครับกำลังดู ของอะไรกันอยู่แล้วดูนี่อยู่ดีเกมดับ เฮ้ยหาโหยา ปั๊บมันบอก starting soon pro Streamer เหรอ starting soon หมายความว่ามันจะเริ่มเร็วๆนี้ pro Streamer อะไรสักอย่างเนี่ยมันกดเข้าปุ๊บดูดิสคริปต์เด้ง สคริปต์เด้งเฉยเอางงนะ PS Team เอ้าเกินไปหรือเปล่ามึงเล่นแรงไปหรือเปล่าน้องดูตรงนี้ครับ PS Team ครับ เฮ้ย น้องน้องก็เล่นแรงเกินน้องก็เล่นแรงเกินใช่หรอ โอ้โห พวกเองว่าไงวะดูนะมันเขียนว่ามันต่อมามันบอกว่า Molo expose he is using script นี่ PS Team แล้วเขามันก็สั่งหน้าหัวเราะมา ไอ้เหี้ยเป็นคนใช้โปรอะครับแต่ตั้งชื่อให้แบบเวลาโปรหลุดไปแล้วแบบให้คนทุกคนเข้าใจว่าเป็นของ PS เพราะว่าบนโลกใบนี้ไม่มีใครไม่รู้จัก PS ครับพูดคำว่า PS ทุกคนจะรู้จัก PS R U OK ครับ maybe same white using มันบอกว่าน่าจะอันเดียวกันกับที่บอกไว้ใช้อ้าวเฮ้ยมึงก็ทำเกินไปหรือเปล่า เนี่ย พี่ไม่สามารถเปิดชื่อบนได้เพราะว่ามันจะทำให้ ไอ้บักไว้เนี่ยมาถ้าสมมติว่ามันมี FC มาเห็นมันก็อาจจะแบบแบบบอก น้องอะไรอย่างเงี้ยพวกเองเข้าใจใช่ป่ะต่อมาทุกคนพี่ก็เลยถาม what is about PS team and that video from who Molo เหรออะไรอย่างเงี้ยพี่ถามว่า อะไรคือ PS team แล้ววิดีโอนั้นของใครโมโลเหรอไอ้นนท์นะไอ้นนท์พี่จะเรียกมันไอ้นนท์แล้วกันถ้าเรียกชื่อเต็มเดี๋ยวคนแม่งรู้แต่ว่าก่อนหน้านี้แม่งเรียกไปแล้วเดี๋ยวให้เซ็นเซอร์แล้วกันเซ็นเซอร์นะเซ็นเซอร์ มันคือชื่อของ Hacking App อ้าวตั้งชื่อแอปเป็น PS Team เอ้ามึงเกินไปหรือเปล่า เอ้าพาดพิงเฉยกูงงกับมึงนะเฮ้ยมึงทำแบบนี้มันก็เกินไปเป้าน้องมันก็เลยบอกว่าไอ้เบนเดอร์เนี่ยแชร์ this video นะครับมันเป็นแบบประมาณว่าอยู่ใน live streaming ของ gameplay หลุดเกม cast ตอนเกม cast พี่ก็เลยถามมันว่าไอ้เนี่ยคือใครเบนเดอร์คือใครมันก็เลยบอกว่าเป็น Youtuber ของมีนามีนาก็คือเป็นประเทศเหมือนเป็นประเทศมีนาอินเดียอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นนะครับไอ้นนท์มันก็เลยบอกว่าเนี่ยบอกว่าสามารถดู Instagram Story ของไอ้เบนเดอร์ได้นี่นะครับ ใน Instagram ประมาณนี้ โอเคครับเดี๋ยวเราข้ามข้อความมาดูตรงนี้กันต่อก่อนหน้านี้เป็นข้อความที่ไร้สาระมาดูตรงนี้ต่อครับทุกคนครับไอ้นนท์บอกว่ามันก็ไม่สนับสนุนพวกนี้เหมือนกันแต่ว่ามันยากมากที่จะออกแบบไปแฉอะไรแบบนี้นะครับทุกคนก็เลยแบบทำอะไรมากไม่ได้แต่มันก็เลยมาพูดกับพี่ว่าไอเนี่ยมันก็ไม่สนับสนุนเพราะว่าพวกนั้นน่ะชอบทำแบบวิดีโอปลอมอ่ะวิดีโอปลอมๆหลอกๆอ่ะใช้สคริปต์เล่นแล้วก็แบบทำวิดีโอโกงเนี่ยมันก็เลยบอกว่าคุณรู้หรือเปล่าว่าไอ้โมโลอ่ะมันทำคลิปแบบประมาณว่า11 fake อ่ะเยอะมากทำคลิปแบบตลอดอ่ะทุกคลิปที่เป็น11คือคลิปแบบ fake ตลอดพี่ก็เลยบอกว่าเออ I know กูรู้ไอ้นนท์มันก็เลยบอกว่าวันก่อนน่ะมันเพิ่งทำไป1 vs 1แบบปลอมอ่ะสมูททำแบบ fake อ่ะจัดฉากอะไรประมาณนี้กับบักสมูทนะครับแล้วก็แบบชนะแบบ7-5อะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบไอ้นนท์ก็เลยบอกว่าแบบลบคลิปซ้ายเวไม่งั้นจะแฉมันก็เลยตั้งเป็น private ส่วนตัวแบบอะไรเงี้ยแบบประมาณว่ากลัวความผิดกลัวโดนแฉเฮ้ยแต่ว่าไม่ทันแล้วกูแฉมึงแล้วไอ้น้องเออมาดิวะพอเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นพี่ก็เลยเสนอมันว่าแบบถ้าไอ้พวกนั้นเก่งจริงอยากเสนอตัวแบบเล่นโชว์เปล่าแบบ live stream โชว์เข้าแอปทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็มาเจอกันเลยกูกล้าเจอกับมันใหม่อีกหนึ่งทีแบบไม่กลัวเกรงสิ่งใดบนโลกใบนี้ด้วยเออเป็นยังไงพวกเองว่าพี่กล้าพอเปล่านี่ครับทุกคนมาดูไอ้นนท์มันก็เลยบอกว่าได้แจ้งบอกไว้ไปแล้วว่าแบบเอ้ยสามารถแบบไขข้อข้องใจของคนดูได้เปล่าด้วยการแบบ stream โชว์เลยทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันบอกว่ามันกำลังรอคอยให้ไว้44ตอบอะเหมือนกับว่า he will agree or not หมายถึงว่าเขาจะยอมรับหรือไม่จะตกลงหรือไม่อะว่าแบบจะทำให้ไหมแบบเปิด stream ทุกสิ่งทุกอย่างบนจอแล้วก็เล่น มันจะกล้าหรือเปล่าพี่ว่ามันไม่กล้าหรอกถ้ามันกล้านะครับมาเตะปากพี่เลยมาเตะปากพี่แบบถ่ายตั้งแต่เปิด BlueStacks ขึ้นมาเลยแล้วก็เข้าเกมทุกสิ่งทุกอย่างห้ามต้องล็อกเป็นสกรีนเท่านั้นห้ามล็อกเกมแล้วให้เข้าไปยิงโชว์แบบที่มันทำได้อะถ้ามันทำได้กระโดดถีบปากพี่แบบขาคู่ได้เลยครับทุกคนเออ โอเคครับทุกคนต้องบอกเลยว่าคลิปนี้มันยังไม่ได้จบเท่านี้นะน้องๆมันมีอีกเดี๋ยวพี่จะเปิดเกริ่นๆให้ดูตรงนี้ครับทุกคนโอเคตอนนี้อยู่ในหน้าช่อง Non Stop Gaming เป็นที่เรียบร้อยครับนี่ 700,000 คนดู23 ชั่วโมงก่อน เฮ้ย ชื่อคลิปก็คือว่าเดี๋ยวกดเข้ามาดูนะครับ ชื่อคลิปก็คือว่า White 444 Scripter หรือเปล่านะครับ เป็นก็คือเขาพูดประมาณว่าไอเนี่ยใช่แบบคนใช้โปรแกรมโกงหรือเปล่า White 444 Interview with Non-Stop Gaming ก็คือสัมภาษณ์ White 444 โดย Non-Stop Gaming นะครับ ในตรงนี้พี่นั่งดูแล้วต้องบอกออกตัวก่อนอีกหนึ่งอย่างว่า พี่ฟังภาษาอังกฤษรู้เรื่องบ้างเล็กน้อยนิดๆหน่อยๆ สามารถแปลให้น้องๆทุกคนฟังได้ และจับใจความได้แต่ไม่ชัวร์100%และไม่ได้เก่งนะครับ ถ้าใครอยากให้พี่แปลคลิปนี้ให้ฟังว่ามันอ้างมันแถอะไร คอมเมนต์บวก 99 มาให้พี่ดูเยอะๆ ถ้ามีคนบวก 99 เกิน100คนเดี๋ยวพี่ทำให้ บอกเลยว่ามันแถแบบเนียนๆ มีการพูดถึง RUOK ด้วยเดี๋ยวดูให้ดูสักนิดนึง
शायद बोल तो नहीं पाए।
เดี๋ยวพี่จะยกตัวอย่างให้ดูสั้นๆ พออันนี้พี่รีมานะ ไม่ได้เอาอันเด็ดมานะ มีเด็ดมากๆอยู่ แต่ว่าพี่ไม่ได้เอามา อันนี้พี่รีมาแล้วเจออันนี้พอดี Non Stop Gaming มันถามประมาณว่ามันอะเคยมี ID ที่โดนแบนไปนี่ แล้วโดนแบนเพราะอะไรทำไมถึงต้องสร้าง ID ใหม่ถ้าไม่ได้ใช้โปรแกรมโกง มันใช้ข้ออ้างว่า The video against Nobu ก็คือว่ามันมีวิดีโออ่ะที่1-1กับโนบุโนบุ10 ล้าน sub 10 กว่าล้าน sub นักแข่งอ่ะระดับโลกอ่ะ เออ หมายกับก่อนหน้านี้มันพูดประมาณว่าเหมือนกับทีมงานอ่ะรักโนบุมากอยากให้ลบคลิปนั้นทิ้ง เพราะว่ามันสร้างความเสื่อมเสียของให้โนบุโนบุแพ้ 7-0 แพ้นักแข่งระดับโลกแพ้ไว้ 4-4 7-0 คา stream คิดดูดิ แบบโคตรหักหน้าบอกไว้ 44 ทำเกาะดังอ่ะ เอาประมาณนั้นอ่ะ แล้วเหมือนกับว่ามีทีมงานมาขอให้ลบ แต่ไว้ 44 ไม่ลบคลิป My account in server Mina and kick me from the partnership หมายถึงว่า ID ที่ยิงตบโนบุอ่ะโดนแบน โดนเตะออกจากเซิร์ฟเวอร์มีนา โดนทุกสิ่งทุกอย่าง ใช่หรอ GM เขาจะแบบโหดร้ายกับมึงขนาดนั้นเลยเหรอ แค่ตบคนดังเหมือนพี่แบบทำคลิปตบ CG แบบ 70 แล้วพี่ลงคลิปไป แล้ว GM บอกให้พี่ลบคลิป แล้วพี่ไม่ลบ GM แม่งเตะพี่ออกจากเซิร์ฟเวอร์ประเทศไทย แล้วก็แบบแบนพี่ แล้วก็แบบทำทุกสิ่งทุกอย่างแบน account พี่เหรอ มันเป็นไปได้เหรอวะทุกคนพวกเองคิดว่ายังไง เฮ้ย เฮ้ย GM เขาลำเอียงไปแล้วเปล่า พวกเองคิดว่าโลกแบบนั้นมันมีด้วยเหรอวะ มันก็เลยเป็นแบบ มันก็เลยอ้างว่า ID มันโดนแบนเพราะว่าไปยิงคนดัง ใช่เหรอวะ พวกเองว่าใช่เหรอวะ ตลก แล้วมันก็บอกว่า I play now with this account more than 6 months with same level ก็คือเหมือนถือว่ามันเล่นใน ID ใหม่ที่มันสมัครหลังจากโดนแบนมา 6 เดือนแล้ว เล่นในระดับความสามารถเหมือนเดิมเป๊ะๆ และไม่ได้โดนแบน สมเพช ID เดี๋ยวนี้แม่งโคตรถูก กูก็พูดได้ กูมี ID เนี่ย กูมี ID หลัก กูเล่นมาระยะเวลาประมาณ 10 ปี ไม่เห็นโดนแบนเลยนะ เล่นโหดเหมือนกันทุกคลิปเลย โอ้โห กูซื้อ ID ละ300-400มาทำก็ได้ เฮ้ย แต่ดังเป็นมหาเศรษฐีดูไบ กูก็ทำได้ครับน้อง เฮ้ย พี่ว่ามันไม่ไหวนะ พี่อยากแบบเปิดฉากอ่ะ อยากเกาะ3 ล้าน sub อ่ะ โอ้โหได้แล้วเปล่า โอเคนะครับน้องๆหนูๆทุกคนพี่ฝากไว้เท่านี้แล้วกันคลิปนี้ขอมาบันดาลโทสะความเดือดดาลสำหรับใครที่อยากดูคลิปนี้ก็มาดูเองได้อยากมาคอมเมนต์ก่อนก็มาคอมเมนต์ได้แต่ถ้าใครแบบไม่เข้าใจอยากรู้เรื่อง คอมเมนต์บอกพี่มาบวก99เดี๋ยวพี่จะมาแปลให้ฟังแต่ต้องบอกว่ามันแปลยากจริงๆนะเพราะว่าไอ้พวกนี้มันเป็นคนแขกคนอินเดียนะครับ Non Stop Gaming ภาษามันจะฟังยากอย่างเช่นเดี๋ยวพี่จะให้ลองฟังโอเคครับเดี๋ยวพี่จะลองให้ฟังภาษาอังกฤษของไอ้ Non Stop Gaming นะมันฟังยากจริงๆแล้วพี่ก็ไม่ได้เก่งมากต้องบอกอย่างนี้ด้วยต้องย้ำอีกหนึ่งทีเพราะว่ามันจะชอบมีคนแบบคนเก่งไงออกมาด่าอะไรอะไรแบบนี้มาเดี๋ยวเรามาฟังภาษาอังกฤษสไตล์อินเดียกันหน่อยนะครับแต่ว่าพี่ก็พยายามแปลให้อยู่
कुछ भी यूज़ नहीं कर सकते हो। So my second question is
เมื่อกี้นี้มันพูดว่า so my question is ก็คือว่าต่อไปคำถามที่2ก็คือนะครับผม
2 months ago why did you stop Free Fire?
ประโยคเมื่อกี้มันพูดว่า 2 months ago นะครับ why stop Free Fire why ก็คือเหมือนแปลว่าทำไมบักฮาไว้44ถึงหยุดเล่น Free Fire 2 เดือนก่อนแล้วเพิ่งกลับมาบูมใหม่อีกหนึ่งทีหายไปไหน2 เดือนประมาณนั้นน่ะ
कि आप लोगों को पता है भाई बीच में यहाँ पे जो गेम है वो यहाँ पे।
จังหวะนี้มันก็พูดเป็นภาษาอินเดียเพื่อให้คนอินเดียเข้าใจด้วยแล้วไอ้ไว้44ก็ตอบมา because many of people stay call me hacker and my account ban นะครับหมายความว่าเพราะว่าคนส่วนมากเนี่ยแบบชอบเรียกมันว่าแบบแฮกเกอร์แล้วก็ ID มันโดนแบนอะไรแบบนี้มันก็เลยหยุดเล่นใช่หรอ เขาอ้างครับเปล่า ก็ ไม่อยากจะพูดเยอะต้องดูทั้งหมดถ้าใครอยากให้พี่แปลทั้งหมดคอมเมนต์กดไลค์ subscribe กดติดตามกดกระดิ่งกินกล่องแก้วมาแล้วบอกเลยพี่จะกลับมาเดือดดาล motherfucker bitch แบบนี้อีกต่อไปบนโลก Free Fire เหนื่อยนะบางทีก็เหนื่อยเหมือนกันเวลาใส่ energy เยอะๆแบบนี้โอเคเอางี้ดีกว่าขอจบเท่านี้เลยเพราะคลิปมันยาวแล้วนะครับน้องๆหนูๆทุกคนถ้าใครชอบอยากแฉมันอีกบอกมาคอมเมนต์มาบวก99มาเจอกันคลิปหน้าไปแล้วสวัสดี